สวัสดีค่ะทุกคนขออภัยนะคะที่ต้องใช้แอป TikTok นะคะ ด้วยความที่ขี้เกียจแต่งหน้านะคะ มีเทคโนโลยีให้ใช้ก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะคะ อ่า <laughs> โอเค อืม อาร์ตอุกกาบาต by Master Arielna นะคะ วันนี้ Master L มีเครื่องมือฝึกจิตชิ้นหนึ่งมาแนะนำให้ทุกคนนะคะ ชื่อว่าหินดนตรีอียิปต์ Training Set นะคะ หรือ เค เอ็ม ที เอช นะคะ มีหลายสีให้เลือกตามชอบเลยนะคะ หลายแบบ หลายสไตล์ หลายดีไซน์ แล้วแต่จะออกแบบ แต่ก่อนที่จะสาธิตวิธีการใช้หินทั้ง แปด ก้อนเนี่ยนะคะ Master L อยากเล่า story ให้ฟังก่อนว่ามันมีที่มาอย่างไร และทำไมงานชิ้นนี้ถึงถูกออกแบบมาในรูปแบบนี้นะคะ เอ่อ ขอพูดตรงๆจากประสบการณ์ของตัว Master L เองนะคะ Master L เนี่ยไม่เคยไปเรียนตื่นรู้ที่ไหน ไม่เคยไปเข้าคอร์สจิตวิญญาณ ไม่เคยไป retreat กับใคร ไม่เคยมีโค้ชพลังงานหรือครูท่านใดมาสอนเลยนะคะ สัก สักคนเดียว ทุกอย่างเนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันมาจากการลองผิดลองถูก ลองเองล้มเองสังเกตตัวเองในชีวิตจริงนะคะ อยู่กับร่าง อยู่กับมือ อยู่กับจังหวะ แล้วค่อยๆดูว่าจิตเราเนี่ยมันทำงานยังไงในแต่ละวันนะคะ พอได้มองภาพรวมของวงการตื่นรู้ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ เรารู้สึกว่าคนจำนวนมากเนี่ยเลือกเรียนรู้ในเส้นทางที่คล้ายกันนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดถูกอะไรนะคะ เพียงแต่สำหรับเราเนี่ยเรารู้สึกว่า มันยังไม่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตจริงเท่าไหร่ปะ หลายแนวทางเนี่ยเน้นการเรียนรู้ผ่านพิธีผ่านความเชื่อหรือผ่านประสบการณ์ที่ต้องอาศัยครูโค้ชการนำหรือสภาพแวดล้อมเฉพาะ ซึ่ง สำหรับบางคนอาจจะเหมาะ สำหรับบางคนเนี่ย เอ่อ อาจจะทำให้การฝึกจิตเนี่ยมันยืดเยื้อออกไปนานกว่าที่จำเป็นนะคะ เรามองว่าการตื่นรู้เนี่ยมันเหมือนการเดินทางไปยังจุดหมายเดียวกันนะคะ บางคนเลือกเดินทางช้าเพื่อเรียนรู้ระหว่างทาง แต่บางคนเนี่ยเลือก เลือกทางที่มันตรงกว่า ไม่มีทางไหนผิดนะคะ ซึ่งอยู่กับเจตจำนงของแต่ละคน แต่วิธีของ Master L เนี่ยนะคะ คือการออกแบบระบบที่ไม่อยากให้คนมาเสียเวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็นในยุคนี้นะคะ ก็เลย สร้างโครงสร้างการฝึกจิตที่ต่างออกไป เอ่อ ซึ่งมันจะไม่ซ้ำกับของใคร แล้วไม่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยต้องพูดภาษาเดียวกัน ไม่ต้องใช้คำศัพท์เหมือนกัน อ่า ไม่ต้องเปิดคอร์สขายของเหมือนกันในภายหลังหลังจากที่เรียนนะคะ คือผลลัพธ์ที่เราสนใจที่สุดเนี่ย ไม่ใช่การรู้คำศัพท์จิตวิทยาที่ที่เก่งขึ้น แต่คือการอยู่กับปัจจุบัน ที่จริง ในชีวิตประจำวัน ไหนหลายระบบเนี่ยสอนให้คนรู้สึกพิเศษพาไปเชื่อมต่อกับสิ่งที่ไกลออกไป แต่กลับไม่ค่อยได้พากลับมาอยู่กับร่างจริงเท่าไหร่ มาอยู่กับลมหายใจ มาอยู่กับชีวิตตรงหน้า อยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ใช่ปะ สำหรับ Master L เนี่ยนะคะ ถ้าการตื่นรู้เนี่ยทำให้คนหนีชีวิตหนีร่างหนีความจริงเนี่ยนะคะ เรารู้สึกว่า นั่นไม่ใช่การตื่นรู้ในความหมายของเรา มันจึงเกิดงานนี้ขึ้นมา ซึ่งหินทั้งแปดก้อนที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ของขลัง ไม่ได้ถูกปลุกเสกนะคะ และเราไม่ได้อยากให้ใครต้องเชื่ออะไร เราออกแบบมันเพื่อให้มันเป็นโครงสร้าง ที่เมื่อมือขยับตามจังหวะ จิตจะค่อยๆกลับมาอยู่กับปัจจุบันเอง ไม่มีใครสะกดจิตคุณ ไม่มีใครควบคุมคุณ คุณต้องสัมผัสเอง รู้เอง เห็นเอง สิ่งที่ต่างจากหลายที่คือคุณไม่จำเป็นต้องมีครูอยู่ข้างๆ ไม่จำเป็นต้องมีโค้ช ไม่จำเป็นต้องมีพิธี ไม่จำเป็นต้องอยู่ในพิธีรีทรีตใดๆ คุณสามารถเอาไปใช้เองที่บ้าน ใช้ได้คนเดียว วันไหนไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องใช้ และกลับมาอยู่กับตัวเองได้ นั่นคือผลลัพธ์ที่เราตั้งใจทำจริงๆ คือ Master L ไม่ได้อยากได้ลูกศิษย์เยอะๆนะ ไม่ ไม่ได้อยากให้ใครมาเชื่อเรา แค่อยากให้คนไม่ไปเสียเวลากับสิ่งที่ดูยิ่งใหญ่ แต่สุดท้ายไม่พากลับมาหาตัวเองนะคะ คือระบบของเราไม่ได้รอให้จิตนิ่งก่อนถึงจะฝึกนะ แต่เราให้ใช้ในวันที่คุณฟุ้ง เครียด ว้าวุ่นนะคะ เพราะในชีวิตจริงไม่เคยรอให้เราพร้อมก่อนที่ปัญหาจะมาถูกปะ นี่ไม่ใช่ดนตรีเพื่อความสงบนะ แต่เป็นเครื่องมือพาจิตกลับบ้านในวันที่มันกำลังหลง ถ้าคุณกำลังมองหาที่มันหวือหวางานนี้อาจไม่ใช่นะคะ แต่ถ้าอยากกลับมาอยู่กับตัวเองแบบเงียบๆ นี่คือสิ่งที่เราอยากแบ่งปันทุกคนค่ะนะคะ บางเครื่องมือพลังงานต้องใช้จิตของผู้ฝึกจูนเอง แต่หินดนตรีชุดเนี่ยได้ลงพลังและเจตนาไว้ให้แล้วนะคะ ทำให้เราฝึกทีละขั้นง่ายเร็วขึ้น อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มาสเตอร์แอลอยากย้ำให้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าเครื่องมือ เอ่อ เครื่องมือชิ้นไม่ ไม่ได้จำกัดเฉพาะคนที่ตื่นรู้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานทางจิตวิญญาณอะไรเลย ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องเข้าใจคำศัพท์ รู้คำศัพท์พลังงาน จิตวิญญาณ การตื่นรู้อะไร ไม่ต้องเชื่ออะไรล่วงหน้า ไม่ต้องเชื่อมนุษย์ต่างดาว แม้แต่คนธรรมดาที่ไม่สนใจเรื่องพลังงานเลยก็สามารถหยิบมาเล่นได้ ใช้ได้ตามปกติเลยนะคะ เพราะงานชิ้นเนี่ยมันไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์ที่แตะต้องไม่ได้ ไม่ต้องวางขึ้นหิ้ง ไม่ต้องห้ามเด็กเล่น ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นมาจับแล้วพลังจะเพี้ยน ไม่ต้องกังวลว่าใครคู่ควรหรือไม่คู่ควรนะคะ เพราะหินดนตรีชุดเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นดนตรีของชีวิตจริง ใครจับก็ได้ ใครใช้ก็ได้อยู่ที่ว่าในขณะนั้นคุณมือคุณอยู่กับจังหวะแล้วและอยู่กับตัวเองแค่ไหน เราไม่ได้สร้างของที่ว่าต้องปกป้องนะคะ แต่ว่าสร้างของเพื่อให้คุณเข้าถึงได้ เพราะสำหรับมาสเตอร์แอลเนี่ยการกลับมาอยู่กับตัวเองเนี่ยไม่ควรเป็นเรื่องยาก ไม่ควรเป็นเรื่องสูงส่ง และไม่ควรถูกจำกัดไว้แค่คนกลุ่มใดกลุ่มกลุ่มหนึ่ง หรือคนตื่นรู้เท่านั้น ทีนี้มาสเตอร์แอลก็จะมาสาธิตการใช้เครื่องมือหินดนตรีกันนะคะ หินตรงตรงหน้าเนี่ยไม่ใช่เครื่องดนตรีนะคะ และไม่ต้องทำให้มันเกิดเสียงใดๆนะคะ และภาพที่วาดบนหินเนี่ยไม่ใช่เอาไว้ดูสวยๆเท่านั้นนะคะ แต่มันคือจุดโฟกัสของจิตและหินก้อนนี้นะคะ ลงพลังงานเอาไว้แล้วไม่ใช่ให้ทุกคนเชื่อนะคะ แต่ให้คุณรับรู้ใช้นิ้วแตะมัน ตีเบาๆเหมือนกำลังเล่นเครื่องสาย ที่มันที่มัน ให้เสียง ตีเป็นจังหวะคู่กันไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากด้านนอกเข้ามาด้านใน ตีย้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากด้านในไปด้านนอกนะคะ เปรียบเสมือนการเล่นดนตรี หนึ่งห้องมีสี่จังหวะ ใช่ปะ ไม่ต้องฟังจากหูนะคะ ให้ฟังจากข้างในเรา ถ้าคุณรู้สึกถึงการสั่น แปลว่าจิตคุณเริ่มตอบสนองแล้วนะคะ ถ้าไม่รู้สึกอะไรเลยก็ไม่เป็นไรนะคะ หินไม่ได้ทำงานแทนคุณนะคะ มันแค่ช่วยให้คุณกลับมาอยู่กับหัวใจตัวเอง เครื่องมือนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าใช่ inbox มานะคะ